สวัสดีครับตอน เช้าๆนะครับยามมื้อเช้าเลยพี่น้องเด้อได้เวลา ไล่งัวออกจากคอกนะครับ เช้ามื้อนี้นะครับ กับอากาศ โอ้ อากาศเย็นสดชื่นนะพี่น้องเด้อหลังจากเมื่อคืนนี่ฟ้าฮ้องแต่ว่าบ่มีฝนนะครับแถว บ้านผมนะครับ แถวภาคอีสาน ตอนบนอาจจะไปตกอยู่แถวแถวทางจังหวัดเด้อพี่น้องเด้อ ตกไม่ทั่วถึงอาจจะตก เป็นบางอำเภอนะครับนี่ครับ ก็มีฟ้าร้องนะครับ แต่ก็ลมพัด ไม่ค่อยแรง เช้าวันนี้ได้เวลาเอางัวออกจากคอกนะครับ นี่งัวหน่อยของผม โอ้งัวหน่อยแข็งแรงได้ยี่สิบวัน ตัวอ้วนเด้อพี่น้องเด้อ ตัวอ้วนสมบูรณ์นี่ แม่มัน แม่มันนะครับผมฉีดยา แก้เจ็บตาให้ก็ยังมีน้ำตาด้วยพี่น้องสงสัยผมจะไปซื้อยาป้ายตามาทาให้ ให้แม่งัว นี่งัวหน่อย เลี้ยงงัวมา นะครับ งัวมีลูกหน่อยครับ มีกำลังใจเลี้ยงนะครับคือกำไรได้พี่น้องเด้อคันมีลูกหน่อยนะครับ นี่ ได้ซาโลเล่ ผสมซาโลเล่ นี่ครับ อาจจะคนมากูดเด้อพี่น้องเนอะ แต่ว่ามันคล้ายๆกัน ซาโลเล่ สายพันธุ์แท้นี่ ขนมันจะกูดนะครับ <coughs> ออกมาจะกูด แต่ว่า ตัวนี้มันบกูดนะครับนี่มันเป็นขนเรียบๆนี่ครับเหมือนแม่มันนะครับ นี่ นี่แต่ว่าสีนี่ อาจจะได้พ่อมันนะครับ พ่อมันนี่ สีเข้มนะพี่น้องเด้อ แดงเข้มนี่ นะครับ ตรงข้อมันนี่ใหญ่นะพี่น้องเด้อนี่ โอ้พน ยาว นะครับ นี่ตรงตรงนี้ก็ ยาวเลยพี่น้องเด้อนี่ตรงคอนี่ สะดือ สะดือก็ยาวนะครับไม่ยาวเริ่มมีเห็บแล้วนะครับติดเห็บกับแม่มันเลยพี่น้องเด้อ นี่ นี่สำคัญ ว่า ซุ่มขนหลายๆนี่นะครับขนหนาๆนี่ ชอบ มีเห็บ ตัวใหญ่มาเกาะได้พี่น้องเด้อนี่ครับจะแตกต่างกับงัว ทั่วๆไป นะครับ เห็บตัวใหญ่ แต่ว่าแข็งแรงนะครับ ตรงตรงนมมันนี่ใหญ่เลยพี่น้องเด้อนี่ครับพวง พวงนมมันนี่คุณนะครับอืม อืมงัวสายพันธุ์นี่นะครับ อืม ถ้ามันได้ พอมันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะสวยงามนะพี่น้องเด้อนะครับ ตัวแม่แม่มันอาจจะ เอ่อบ่บ่งามปานใด แม่ แม่งัวตัวนี้นี่ครับ นี่ครับ ก็ ดีแค่ว่ามันตัวใหญ่นะครับ นี่ ตัวสูง แม่งัวใหญ่นะครับ เขาสามารถ ผสม ลูกงัว ตัวใหญ่ได้นะครับ มันขึ้นรอบหน้าแล้วพี่น้องเนอะผมจะผสม หลอดละ สองพันนะพี่น้องเนอะนี่ รอบมันขึ้นรอบหน้านะครับผมจะเอาตัวใหญ่กว่านี้นี่ ตัวนี้ยังบ่ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้องเนอะ ผมจะเอาใหญ่กว่านี้ นี่ครับ เพราะว่าตัวนี้มันผสมครั้งเดียวติด ผมจะใส่ แม่ใหญ่เลยนะครับตัวใหญ่ๆเลย นะครับต้องการงัวใหญ่งัวสูงนะครับ เพราะว่าแม่มันได้นะพี่น้องเด้อแม่มันตัวใหญ่ นี่ คือการเลี้ยงงัว ขายลูกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลูกงัวนี่ มันจะออกจากคอกแล้วนะครับ มันออกไปได้ ได้ยี่สิบวันแล้วนะพี่น้องอายุของงัวหน่อยของผม นะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ ขนตาสีแดง ตัวพ่อมันก็สีแดงนะครับนี่ขนตาจมูกเหมือนกันนะครับ จมูกแดงเข้ม จะตรงขานี่ได้ในแม่มันได้พี่น้องเด้อ นี่ตรงขา ตัวขาตรง สะดือสะดือมันก็ยาวนะครับ ตรงคอมันนี่ก็ยาวพี่น้องเอ้ยนี่คุณนะ เป็นพ่วงอยู่นะครับ นะครับก็จะไล่งัวออกจากคอกเลยพี่น้องเด้อ เช้าวันนี้นะครับผมก็จะเอาแม่งัวมาผูกไว้ กินหญ้าอยู่กลางทุ่ง เหมือนที่ผมเคยผูก ไว้ทุกทุกตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับการ เลี้ยงงัวที่นี่การเลี้ยงงัว ชีวิตประจำวันนะครับตื่นเช้าขึ้นมา ก็เอางัว มาเล็มหญ้า กลางทุ่งนานะครับ แม่งัวของผมอ้วนสมบูรณ์ บ่พร้อมนะพี่น้องเด้อนี่ครับได้ลูกออกมานี่ ง่ายมากๆเลยนะครับ เบ่งแค่สามครั้งนะครับก็จะ หลุดปลุดออกเลยนี่คือ แม่งัวสมบูรณ์ นะครับน้ำนม เด้อพี่น้องเด้อสำคัญ แม่งัวต้องมี น้ำนมสม่ำเสมอให้ลูกงัวกินนะครับ ลูกงัวจะได้ใหญ่เร็วๆ นี่คือเหมาะเป็นแม่พันธุ์ใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องจะผสมพันธุ์งัวตัวใหญ่ เนี่ยแต่ว่าแพงเลยเด้อพี่น้องเด้อผสมเทียม นะครับ บ่ได้ผสมตัวนะครับผสมเทียม จะดีกว่าเลือกสายพันธุ์ใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องจะได้งัวงามถ้าผสมเทียม แต่ถ้าผสมตัวพี่น้องอาจจะได้งัวแบบ บ่งามนะครับอาจจะเป็นงัวทั่วไป นะครับนี่ผมผสมเทียมนะพี่น้องเรื่องงัวผม การผสมเทียมก็ นี่ดีแบบว่าเฮาเลือกสายพันธุ์ใดเด้อพี่น้องเด้อได้งัวงาม แต่คันจะผสมตัว นะครับ อาจจะได้งัวบ่งามแต่ว่า เฮาได้จ่ายค่าผสมงัวหน่อย นะครับผสมตัว ขนาด เฮาผสมเทียมนะครับ เฮาก็ต้องได้ใส่ เงินเด้อพี่น้องเด้อ ให้ค่าผสมเทียม นะครับ แต่ครั้งแรกครับไม่รู้ว่าจะติดหรือบ่ติดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้มัน ไม่แน่ไม่นอน นี่คือ งัวหน่อยของผมที่ผสมหลอดผสมเทียม พี่น้องเบิ่งเอาว่ามันติดหรือไม่นะครับอืม ติด นี่ผมผสมแค่ครั้งเดียวเลยพี่น้องเด้องัวหน่อยของผมนี่ ครั้งเดียวติด นะครับ นี่ครับ ซึ่งงัว ที่ผมซื้อมาแม่ของมันนะครับเคยผ่าน มีลูกมาแล้วนะครับ หลายตัว นี่เขาซื้องัว ที่ ผ่านมีลูกมาจะดีกว่าได้พี่น้องเด้อมันเตะได้พี่น้องมันเตะมาปกหล่น ระวังนะครับ งัวหน่อย ส่วนสโลเล่นะครับสโลเล่ผมซื้อมายังเป็นงัวหน่อยอยู่นะครับงัวเมียสาว ก็ต้องได้เลี้ยง ต่อไป ให้มันอุดมสมบูรณ์ให้มันอ้วน ประมาณ ครบสามปีนะครับ ผมถึงจะผสมให้มันใหญ่เต็มที่ได้พี่น้องเนอะ ไม่รู้ว่ามันจะผสมติดหรือไม่ นะครับ ความยากลำบากของงัวแม่สาว คือว่ามันติดลูกยากนะครับคืองัว เคยผ่านมีลูกมาเด้อพี่น้องเนอะ นี่ครับการเลี้ยงงัวแม่สาว มันต้องใช้เวลา โดนนะครับ เขาได้ออกมาแบบนี้นะครับ ปีละลูกปีละลูก ก็ดีนะครับ งัวผมเริ่มมีเห็บตัวใหญ่เกาะเลยเด้อพี่น้องเด้อมันชอบมาดุดผมเด้อพี่น้องเอ้ย มันหยอกนะครับ ทุกๆตอนเช้า มันจะ ชอบมาดุดแบบนี้เห็นบ่ครับ ชอบมาดุดขาผมนะครับนี่ดุด ก็ดุดไปสิครับ มันอยากให้หยอกมัน นะครับ <laughs> มันอยากให้หยอกแบบนี้ครับ มันก็จะมาดุดนะครับมันก็จะมาหยอก ไปแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน เช้าวันนี้นะครับ